ซุปเปอร์เล็กขอวางนวมมาสวมบทเพลย์บอย
ใช่เหรอวะ
มันก็ต้องใช่ดิฮะอาจารย์ต้องได้กลับบ้านอยู่แล้วงานเนี้ย
กูไม่ได้หมายถึงสถานที่ไอ้ที่ใช่เหรอวะกูหมายถึงไอ้เล็กเนี่ยใส่ชุดนักมวยมาเที่ยวผับเนี่ยมันใช่เหรอวะ
ขนาดพี่ตั๊กเขายังใส่ชุดวิ่งมาเที่ยวอยู่เลย แล้วผมทำไมจะใส่กางเกงมวยมาเที่ยวไม่ได้
โอ้โห นี่ถ้ามึงเป็นนักแข่งมึงไม่แบกรถมาโชว์เลยนะ เดี๋ยวนะอันดับเส้นนี่คือเป็นแชมป์ที่ไหนเนี่ย
วันทู
วันทู
แล้วนู้นน่ะ
วันยังค่ำ
วันยังค่ำ
ต่อย24 ชั่วโมง
นี่ได้แชมป์ใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ห้างเพ้ง
ห้างเพ้ง
และสามสาวสุดเซ็กซี่ที่มีหนึ่งคนทำซุปเปอร์เล็กเสียอาการ
เวลาพี่ไปเตะบอลพี่ไปเตะที่ไหนคะ
โอ้ยไปเตะแต่ร้านเหล้ากับพวกพี่ตั๊กนี่แหละก็โกหกเมีย
พี่ไม่กลัวเมียพี่ดูเหรอคะมาเที่ยวอย่างนี้
ไม่กลัวหรอกมันโง่มันโง่
เฮ้ยน้องเราไม่เปิดหน้าเปิดตาหน่อยเหรอ เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย
แหมมึงแอบมาเที่ยวทุกวันเลย
หนูรู้จักเขาเหรอ
ผัวหนูค่ะพี่ผัวหนูค่ะพี่
ซุปเปอร์เล็กจะโดนน็อกหรือไม่วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 ห้ามพลาด
ตอนที่ ถ้าเมียผมบอก เมียผมว่าผมไปไหนอะไรเงี้ยพี่บอกว่าผมมาเที่ยวมาร้องเพลงเฉยๆไม่ได้เที่ยวอะไรนะพี่หนุ่ยนะ
พี่ครับพี่กระซิบได้จังไรมาก